อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของไดโนซาลิน นี่น้องๆ เห็นเงาอะไรดำๆด้านหลังไหมขี่ได้ด้วยนะ โอเคนี่นะครับท่านแอดมินเคมาให้เราลองขี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขี่ให้น้องๆดู อุ้ยเป็นไงเล่าน้องโอ้ อุ้ยปล่อยออร่าไฟ โอ้ อุ้ยเห็นไหม ท่านี้นะครับจะเป็นท่าที่เขาปล่อยนะครับ พลังงานไฟนะครับ ที่จะผลักคู่ต่อสู้ออกไปนะครับ ดูน้อง สามารถใช้ skill สามารถเดินได้ โอ้โหน้องมันไม่ได้แค่มีไว้เท่ๆนะครับ เอ้ยคำรามได้ด้วย แต่ damage ของเขาต้องบอกว่าคือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ไดโนเสาร์อย่างเจ้ากีก้านะครับ แต่นี่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดา นี่มันบอสน้องอลังการมาก Oh my god พี่บอกเลยนะครับ เกิน 90% นะครับ ที่น้องๆจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะ ถ้าอยากเห็นต้องมาเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะครับ ไดโนซาลินนะครับ น้องๆบอกเลยเป็นอะไรที่ ย้ำอีกทีนะครับ อยากเห็นต้องมาเซิร์ฟนี้เลยนะครับเซิร์ฟไดโนซาลินนะครับของแอดมินฟานะ เดี๋ยวลองใช้ท่าปาหินใส่เจ้ากีก้าก่อน เอาหินไปกินเอ้ย เอาหินไปกินไอ้เจ้าบอสกีก้าเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ แล้วก็แอดมินฟ้า แล้วก็แอดมินน้องคิวคิว อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของไดโนซาลิน นี่น้องๆ เห็นเงาอะไรดำๆด้านหลังไหม เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะให้ท่านแอดมินนะครับ ปรับเป็นกลางวันให้น้องๆได้เห็นนะครับ ถึงความอลังการและความน่ากลัวของบอสที่อลังการที่สุดในเกม Ark Mobile ชัดกันหรือยังครับน้องๆ ด้านหลังเลยนะครับที่น้องๆเห็นนะครับนั่นก็คือเจ้าโดโด้นะครับที่ใหญ่กว่าภูเขาอีกนะครับ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างแล้วก็มีบอสไดโนเสาร์นะครับที่เป็นโครง กระดูกนะอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็แมงมุมรวมถึงเจ้าลิงกิงคอง แล้วก็เจ้าอาเจนไฟด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรตินะครับ เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ท่านแอดมินฟ้านะครับ แล้วก็ท่านแอดมินคิคิวนะครับจะพาเรามาทัวร์นะครับบ้านของท่านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ไปทัวร์กันเลย โอเคครับไปท่านแอดมินครับ พาไปชมหน่อยฮะก็สิ่งแรกนะครับ เดี๋ยวให้ท่านแอดมินเป็นไกด์เนาะเดี๋ยวเราจะ เดินตามท่านแอดมินนะครับ ว่ามีส่วนไหนบ้างนะครับ โอ้โหปิวมาเลยใน <laughs> โอเคครับแอดมินก็นำเราไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะก็หลักๆนะครับ ก็จะที่นี่นะครับ ก็จะเหมือนว่าเป็นตลาดไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีกีก้านะครับมากมายหลายระดับนะครับ ที่ให้น้องๆสามารถเลือกซื้อกันได้นะ บอกเลยแต่ละตัวนี่น้องคัดได้เลยนะ อยากจะได้สายเลือดสาย damage โหแต่ตัวนี้โคตรสวยอะสีดำท้องแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมสูงนะ สีนี้สวยมากนะครับ เป็นสีที่แบบ ดูสมเป็นกีก้าเลยนะครับ สีดุดันมากเลยนะ แต่ background นี่เป็นเจ้าโดโดยักษ์นี่มันน่ากลัวยิ่งกว่ากีก้าอีกนะพี่ว่า <laughs> โอเคนะครับนี่นะครับคือโซนของเจ้ากีก้านะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้นะ ราคาย่อมเยามากๆเลยนะครับน้องๆ อันนี้รายละเอียดนะครับจะอยู่ทางด้าน Discord นะ ส่วนวิธีการเข้าเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะแปะให้ไว้เลยนะครับใต้ลิงก์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นรูปภาพนะ เดี๋ยวก็จะมาขึ้นให้ภายในคลิปอีกเช่นกันนะ สอดแทรกมาระหว่างที่เรากำลังพูดอยู่นี่เลย เอาละครับไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปนะครับ ที่ท่านแอดมินจะพาเราไป เราก็วิ่งตามท่านแอดมินไปเลย นี่นะครับคือส่วนของเจ้าบอนโต้นะครับที่ bug สีนะครับบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ จากพื้นที่ทั่วไปนะครับ ต้องมาในเซิร์ฟออนไลน์ของท่านแอดมินฟาเท่านั้นนะครับ ที่จะเจอเจ้าบอนโต้สีแบบนี้นะครับ สวยสดงดงามแล้วก็สดใสกันเลยทีเดียว ดูแต่ละตัวสิน้องๆ ใหญ่มาก แล้วก็ดนตรีนะครับที่บิ้วให้น้องๆได้แบบตื่นเต้น แล้วก็ระทึกกันอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นดนตรีของบอสนะครับที่อยู่ด้านหน้าเรา ที่เรากำลังเดินทางไปใกล้จะถึงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเจ้าสไปโนนะฮะ แค่ดนตรีบิ้วมาเนี่ยพี่บอกเลยนะ ระหว่างที่พี่กำลังพากย์เนี่ยขนลุกเลยนะครับ มันสัมผัสได้นะครับ ถึงความตื่นเต้นแล้วก็ความน่ากลัวของบอส นี่นะครับเป็นไงท่านแอดมินขึ้นไปขี่แล้ว เห็นไหมน้องๆ ความใหญ่โตแล้วก็ความอลังการของมัน บอกเลยนะครับ น้องจะไม่สามารถหาได้จากเซิร์ฟอื่นนะครับ ก็หลักๆที่พี่เห็นนะครับ ก็จะมีของเซิร์ฟของท่านแอดมินฟ้านะครับ ที่ เอาบอสนะครับ ระดับแบบ โคตรโหดอะมาลงนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ของท่านนะครับ บอกเลยว่า ไอ สุดๆนะครับ ขี่ได้ด้วยนะ โอเคนี่นะครับ ท่านแอดมินเคมาให้เราลองขี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขี่ให้น้องๆดู อุ้ยเป็นไงเล่าน้อง เฮ้ย เป็นไงเล่าน้อง อาเจนไฟ โอ้โหอลังการกว่านี้ไม่มีอีกแล้วน้อง ดูออร่านี้สิ โอ้ my god คือบอกเลยนะครับน้องความรู้สึกแบบนี้ไม่สามารถหาได้นะครับ ไม่สามารถหาได้จริง ๆนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ โอ้ยากเกินบรรยายนะครับ ถึงความตื่นเต้นที่ได้สัมผัสบนหลังของมันนะครับ มันขี่ได้น้อง คือมันขี่ได้ นี่คือความน่ากลัวนะครับ โอ้ยเดี๋ยวพี่จะขอโจมตีแบบให้น้องๆเห็นก่อนนะว่ามันโจมตีได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะ เฮ้ยโจมตีได้ด้วยนะครับเอ้ย โอ้โหโจมตีได้นะครับน้องๆ เฮ้ยมันไม่ใช่ว่าแค่ขี่เท่ๆอย่างเดียวนะ เฮ้ยเสียงอะไรอะปล่อยออร่าไฟได้ด้วยโอ้แม่เจ้าน้องนี่มันคืออะไรกันเนี่ย โอ้โห อุ้ยปล่อยออร่าไฟ โอ้น้องอีคิวครับ ขี่อาเจนแล้วปล่อยออร่าเอ้ยปล่อยออร่าให้พี่ดูหน่อยได้ไหม คือแบบถ้าพี่มองด้านล่างน่าจะชัดกว่านะครับโอเค โอเคน้องเดี๋ยวเราจะมาสัมผัสแล้วก็ดูนะครับเวลาเขาปล่อยท่าพิเศษนะครับเดี๋ยวเรากดเคมให้ท่าน EQ ก่อนเนาะ โอเคเคมเสร็จแล้วนะครับท่าน EQ อุ้ยเหมือนท่านแอดมินฟ้าจะขึ้นไปขี่โดโด้ด้วยนะครับ อุ้ย ได้ยินเสียงไหมแล้วดูออร่าแสงลาวาที่ออกมาน้อง โคตรอลังการเลย อุ้ยเห็นไหม ท่านี้นะครับจะเป็นท่าที่เขาปล่อยนะครับพลังงานไฟนะครับที่จะผลักคู่ต่อสู้ออกไปนะครับดูน้องสุดจัดพี่บอกเลยขนลุกอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะครับโอ้โห โคตรอลังการ ว้าว โอ้นี่แค่บอสตัวแรกนะครับที่มา test ให้น้องๆดูนะนี่แค่ตัวแรกนะครับ แล้วเจ้าโครงกระดูกนี่มันตัวอะไรวะกีก้าน้อง โอเคเดี๋ยวให้ท่านแอดมินนะครับขึ้นไปขี่ให้เราดูก่อนเลยนะ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะหุ้ย โอ้สามารถใช้ skill สามารถเดินได้โอ้โหน้องมันไม่ได้แค่มีไว้เท่ๆนะครับ เอ้ยคำรามได้ด้วยโอ้โห เอาละครับตอนนี้น้องแอดมินเทนนะครับก็มาด้วยนะครับ นี่น้องแค่ดนตรีพี่บอกเลยแค่ดนตรีดูการคำรามแค่นี้ก็ทำให้น้องๆสัมผัสได้แล้วนะครับถ้าน้องๆมาใกล้นะน้องจะรู้สึกเหมือนพี่นะครับว่า มันมีความน่าเกรงขามมากๆเลยนะครับในบรรดาบอสพวกนี้นะ พี่บอกเลยสุดจริง คลายแมทกันเลยทีเดียวครับน้องๆเอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปสัมผัสนะครับ นี่นะครับน้องโอ้ยพี่บอกเลยโคตรเท่เฮ้ยกัดโชว์ไปก่อนง่ำ ง่ำโอ้โห บอกเลยนะครับน้องๆถ้าน้องๆได้มาสัมผัสเหมือนพี่น้องๆจะรู้สึกได้ถึงความแบบ ยิ่งใหญ่ของบอสเหล่านี้นะครับนี่แหละสมแล้วนะครับที่เขาเรียกว่าบอสนะฮะ เรามาเช็ค stamina ก่อนก็ยังเป็นสไตล์ของเจ้ากีก้าอยู่นะ stamina ของมันก็ยังสามารถลดลงได้ไวปกติอยู่นะครับแต่ damage ของเขาต้องบอกว่าคือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับสำหรับไดโนเสาร์อย่างเจ้ากีก้านะครับแต่นี่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดานี่มันบอสน้องคำรามโชว์ไปหนึ่ง step เป็นไงเล่า เห็นมีแค่โครงกระดูกแต่ความไร้กาจมันอลังการมากๆนะฮะ กัดอาเจนโชว์ไปหนึ่งทีโอ้โหทีเดียวก็ตายพี่บอกเลยโหดมาก ให้ตายเถอะ สุดจริงนะครับสำหรับเจ้ากีก้านะ โอ้ยนี่ยังไม่ถึงตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับอย่างเจ้าโดโด้นะเดี๋ยวให้ท่านแอดมินขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าคิงคองกันก่อนดีกว่านะครับต้องบอกว่าเป็นบอสที่โฉมงามที่สุดก็ว่าได้ในอีกหนึ่งตัวนี่เลยเจ้ากอริก้าสุดบ้าคลั่งตัวนี้เลย ยังไงก็ท่านแอดมินครับโชว์ขี่ผมดูหน่อยน้องพี่จะให้ดูสีหน้าเฮ้ย สีหน้ามันชัดเจนมากนะครับว่าความโหดของมันนะครับ เดี๋ยวให้ท่านแอดมินขึ้นไปโชว์นะครับขี่ให้เราดูหน่อย หูน้อง มันทำอะไรได้บ้างครับท่านแอดมินทุบทุบเว้ย เฮ้ยยกหิน oh my god อีคิวหลบหุยหัวเกือบขาดไปแล้วน้องอีคิว oh my god โคตรเท่ครับพี่บอกเลยโคตร ดูความบ้าคลั่งของมันโอ้โหน้องเทนระวังหัวหลุดเฮ้ยโอ้โหดูท่าทุบดูท่าทุบ เฮ้ยอย่างเท่พี่บอกเลย โอ้โห เอาจริงมันโอ้โหมันอลังการมาก โอ้ my god พี่บอกเลยนะครับเกิน 90% นะครับที่น้องๆจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะถ้าอยากเห็นต้องมาเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะครับ ไดโนซารินนะครับน้องๆบอกเลยเป็นอะไรที่ ย้ำอีกทีนะครับอยากเห็นต้องมาเซิร์ฟนี้เลยนะครับเซิร์ฟไดโนซารินนะครับของแอดมินฟานะ โหโคตรตึง ตึงแบบไม่สามารถหาที่ไหนได้อีกแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหน้องดูสิโอ้โหถ้าบอสไปไล่ตบเรานี่จะเกิดอะไรขึ้น <laughs> แตกนะฮะโอเคนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปสัมผัสให้กับน้องๆดูนะครับว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับเมื่อเราขึ้นไปขี่นะ เฮ้ยแต่พี่ยังไม่ได้เคลมกีก้าให้ท่านแอดมินนี่นะ เคลมยัง ยังนี่นะแหมลืม <laughs> โอเคเคลมแล้วครับไอ้เจ้ากีก้าครับโอเคขึ้นไปสัมผัสหลังบอสเอ้ยเราไม่ต้องใช้อานด้วยคือการบังคับง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นการเดินซ้ายเดินขวานะครับเดี๋ยวลองใช้ท่าปาหินใส่เจ้ากีก้าก่อนเอาหินไปกินเอ้ย เอาหินไปกินไอ้เจ้าบอสกีก้าเอ้ย บอกเลยโจมตีทุบพื้นตุ้มตุ้ม เอ้ย เอ้ยบอกเลยโคตรมันเอ้ยอย่างโหดพี่บอกเลย น้องพี่ไม่ได้บิวนะครับคือน้องต้องสัมผัสมันจริงๆนะครับเวลาได้ขี่อ่ะบอกเลยน้องโหเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ ย้ำอีกทีนะครับเซิร์ฟไดโนซารินเท่านั้นนะครับถ้าน้องอยากจะเห็นนะ ความยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะครับโอ้โหพี่บอกเลยเป็นอะไรที่ น่าตื่นตาตื่นใจน้องดูท่าโจมตียิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับบอสเหล่านี้นะ เฮ้ยบอกเลยว่าติดใจกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆ เอาละก็เสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะครับโหแต่ตัวนี้นี่มันการโจมตีของมันน่ากลัวมากครับท่านแอดมินครับเคมเรียบร้อยครับ โอ้โหสุดจริงว่ะบอสลิง ท่านแอดมินครับเคมไปหน่อยอุ้ย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็น บอสแมงมุมนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ขี่ไม่ได้นะครับมีเพียงเป็นเพียงตัวเดียวนะครับที่ขี่ไม่ได้นะ แต่บอกเลยว่าแค่มันเดินข้างๆเราก็สัมผัสได้นะครับถึงความน่ากลัวของมันแล้วนะครับสำหรับเจ้าบอสแมงมุมนะเรามาดูมันดิโอ้โหน้อง ความน่ากลัวนี้มันคืออะไร คือพี่ไม่ต้องใส่ sound คลิปเลยนะพี่บอกเลยนะครับEP นี้ของพี่นะครับในการโปรโมทเซิร์ฟนะครับให้กับ แอดมินฟานะครับพี่ไม่ใส่ sound เสียงนะ sound เสียงที่น้องๆได้ยินแล้วก็สุดระทึกเนี่ยมาจากตัวเกมเต็มๆเลยนะครับ โอ้สุดๆอะ โอเคครับท่านแอดมินถ้ายังไงลองขี่โดโด้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับสำหรับเจ้าโดโด้นะครับเราต้องหลบมาทางนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวเขาใหญ่มากเราต้องมาอยู่ไกลๆนะครับโอ้โหนี่ไกลขนาดนี้ยังมองไม่เห็นหัว เราต้องขึ้นไปบนบันไดนะฮะเดี๋ยวหาทางขึ้นที่สูงก่อนน้องเดี๋ยว เราต้องขึ้นไปที่สูงนะครับเพื่อให้ท่านแอดมินนะครับได้ทำการขยับให้เราเห็นนะเพราะตัวเขาใหญ่จริงๆน้อง โอ้ยเราต้องขึ้นมาอยู่กับพวกกิฟฟินเหล่านี้เลยนะครับ ดูหันแล้วเริ่มขยับเริ่มขยับ เฮ้ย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  หูยน้องดูการซอยเท้าพี่บอกเลยน่าจะวิ่งเร็วมากนะครับถ้าไม่ติด โจมตีได้นะครับมีการโจมตีเมื่อกี้จิกนะ แล้วก็วิ่งได้นะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดินท่านแอดมินเดินมาแล้ว อุ้ยสมแล้วที่เป็นบอสน้องเดี๋ยวพี่จะเอาไอ้เจ้า กิฟฟินของพี่บินนะครับเดี๋ยวพี่เอากิฟฟินของพี่บินให้ดูนะ แบบเราตัวเล็กเกินไปนะครับน้องให้มองอย่างนี้น้องอาจจะมองไม่ชัดนะครับคือความใหญ่ของเขานี่ต้องบอกว่าใหญ่แบบบ้าไปเลยอ่ะ ใหญ่แบบโอ้โหภูเขาอายอะครับน้องดู ยังกับไททันเลยดูการขยับของเขา โอ้ my god น่าจะเป็นแบบ ซอมบี้ด้วยนะครับเนี่ยโดโดซอมบี้นะพี่ว่าเนี่ยน่าจะใช่นะครับ โอ้โห มีท่าโจมตีอะไรบ้างครับท่านแอดฟาครับ มีจิกแหละที่พี่เห็นนะครับมีท่าจิกนะครับหนึ่งท่านะ ท่าเดียวหรือเปล่านะครับน่าจะท่าเดียว นึกว่ามีท่ากระโดดแบบบอมนะพี่บอกเลยตะลึงตึงๆกันเลยทีเดียว โอ้โหตัวโคตรใหญ่ แล้วท่านแอดมินจะเอามาเก็บยังไงครับเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหน้อง นี่นะครับคือสัมผัสที่พวกเรานะครับ ยากที่จะมองเห็นนะครับพี่ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงเซิร์ฟเดียวเท่านั้นนะครับที่น้องๆจะสามารถเข้ามาสัมผัสได้นะครับถึงความตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจขนาดนี้นะครับบอกเลยยังมีอีกเยอะนะครับน้องหลังจากที่เซิร์ฟเขานะครับปีหน้านะครับจะมีการปรับปรุงอีกนะครับบอกเลยว่ามีอีกมากมายนะเกม ARK ของเรานะครับกำลังจะกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็กลับมาได้รับ กระแสความนิยมอีกมากมายเลยนะครับน้องๆรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอบคุณท่านแอดมินฟ้าแอดมินคิวแล้วก็ท่านแอดมิน น้องเทนด้วยนะครับไปไหนวะอ๋อยืนอยู่นี่เองนะครับที่ให้การต้อนรับพี่เป็นอย่างดีแล้วก็น้องๆนะครับจะสามารถเข้ามาเจอพี่ได้ในเซิร์ฟนี้อีกเช่นกันนะครับน้องๆบ้านของพี่นะครับตอนนี้ก็ยังเจ๊งอยู่นะครับเพราะว่าโดนเจ้าเล็บยาวนะครับเข้ามาพังบ้านนะบอกเลยไปเกิดในบ้านพี่เลยนะก็บอกเลยนะครับ EP นี้จะเกิดไม่ได้นะครับถ้าไม่มีท่านแอดมินทั้ง3ท่านนะครับที่คอยให้การสนับสนุนพี่นะครับแล้วก็คอยดูแลพี่นะครับจนมาถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณท่านแอดมินทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็นี่นะครับรอบๆของพี่นะครับคือน้องๆสามารถเลือกสรรนะครับแล้วก็อยากได้ไดโนเสาร์ตัวไหนนะครับเข้าไปอยู่ในคอลเลกชันของน้องๆนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับราคาบอกเลยว่าเบามากๆนะครับนี่ท่านแอดมินฟ้านะครับต้อนรับอย่างดีนะครับแล้วก็จะดูแลน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับต้องขอลากันไปแล้วนะครับ บอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับสมกับการรอคอยนะครับก็ EP นี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณท่านแอดมินฟ้า ท่านแอดมินน้องเทนท่านแอดมินน้องคิวคิวด้วยนะครับย้ำอีกคำนะครับเซิร์ฟเวอร์ ไดโนซาลินเท่านั้นนะครับที่น้องจะสามารถสัมผัสกับความตื่นเต้นเร้าใจขนาดนี้ได้นะครับเอาเป็นว่า EP นี้นะครับพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับน้องๆเรามาเจอกันในเซิร์ฟไดโนซาลินนะครับโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องๆ